DSI Laser นะครับเราดูแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องเชื่อมเลเซอร์นะครับแล้วก็ให้บริการด้วยการเชื่อมเลเซอร์ ตัวนี้คือ AL Flak Max นะครับ AL Flak Max นะครับจะเป็นเครื่องที่สามารถเชื่อมนะครับแล้วก็มี arm ที่ยาวเป็นพิเศษถึง 2 เมตรครึ่งเลย เป็นเครื่องเชื่อมเลเซอร์ตัวเดียวน่าจะในโลกเลยนะครับแบบเดียวเลยที่มี self-drive ของตัวเองนะครับปกติจะเป็นเครื่องขนาดใหญ่เป็นตู้นะครับแต่ตัวนี้เป็นรถนะครับไปไหนมาไหนได้เลย ศักยภาพในการทำงานต้องบอกว่ากำลังขับนะครับตัวนี้อยู่ที่ 300 วัตต์ สามารถเชื่อมนะครับลวดที่ diameter ถึง 1 มิลได้เลย ในวงการเลเซอร์ 1 มิลถือว่าใหญ่มากนะครับปกติก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.6 บางครั้งนะครับในตัวของชิ้นงานเนี่ยมีขนาดใหญ่ แล้วก็การเข้าถึงชิ้นงานเนี่ยอยู่ในระยะที่ค่อนข้างไกล ไม่สามารถถอดชิ้นงานออกมาได้นะครับแขนจำเป็นจะต้องเอื้อมขึ้นไปให้ได้นะครับอาจจะอยู่เกือบ 2 เมตร 3 เมตรเลยก็มีนะครับตัวนี้ทำมาพิเศษกับงานที่มีขนาดใหญ่โดยเฉพาะปกติ arm นะครับยาวประมาณ 1 เมตรครึ่ง แต่ตัวเนี้ยเมื่อยืดสุดนะครับจะยาวประมาณถึง 2 เมตรครึ่งเลย เข้าถึงชิ้นงานโดยที่ไม่ต้องถอด ถ้าเป็นโมนก็เป็นโมนขนาดใหญ่ ปกติก็เกือบประมาณ 2 เมตรอยู่แล้ว ตัวนี้ 2 เมตรครึ่งก็สบายๆ การทำงานของเครื่องAL Flak Max ตัวนี้นะครับเรามี 4 ขั้นตอนนะครับก็คือ 1 ขับนะครับปรับเซตแล้วก็เชื่อมนะครับอันดับแรกนะครับในท่านี้นะครับเราสามารถ ใช้ระบบ self-drive ขับไปไหนก็ได้ในโรงงานนะครับไม่ว่าพื้นผิวจะเป็นอย่างไรขับไปเลยนะครับท่านี้เลยนะครับจากนั้นเราก็มาปรับตัวเครื่องนะครับ นะครับปรับตัวเครื่องนะครับอยู่ท่าไหนนะครับเข้าไม่ถึงแขนยาวยืดไปได้นะครับพอเราปรับ arm ทั้งหมดปุ๊บนะครับเราก็เซตนะครับเซตจุดเชื่อมต่างๆ ปรับมุมปรับองศาแล้วก็เซตนะครับจากนั้นก็เริ่มเชื่อมได้เลยทั้งหมด 4 ขั้นตอน ถ้าเราสังเกตดูนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มีการปรับเลย ขับมาตรงไหนจอดได้ตรงไหนจอดตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ค่อยปรับ arm เข้าไป สามารถปรับในแกน x y z ได้เลย ดังนั้นการจัดจะง่ายกว่านะครับแต่เวลาเราเชื่อมเราจะปรับเป็นระบบ manual หรือ x y z ได้หมด โดยตัวพลังงานในการกำเนิดเลเซอร์เนี่ยนะครับเราจะใช้พลังงานที่มาจากไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่ว่าในขณะที่เครื่องนะครับกำเนิด process ของการกำเนิดเลเซอร์ ชุดชาร์จตัวรถเนี่ยครับจะชาร์จไปในตัวด้วยเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอใช้เลเซอร์เสร็จถอดปลั๊กทั้งหมดถึงจะขับได้ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่ของตัวเองนะครับสามารถขับไปโดยที่ไม่ต้องมีเสียบปลั๊กได้เลยนะครับเป็น self-drive unit นะครับเหมือนรถไฟฟ้าเลย ปกตินะครับเราก็จะใช้ในการเชื่อมนะครับหนึ่งอุตสาหกรรมแม่พิมพ์นะครับทั้ง die-cast ทั้งพลาสติกนะครับ rubber นะครับแล้วก็งาน forging ต่างๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเชื่อมในส่วนของหนึ่งอุตสาหกรรมการบินนะครับอุตสาหกรรมทางด้านการแพทย์นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมผลิตไฟฟ้านะครับซ่อมในเกี่ยวกับพวก component นะครับที่เป็น part โลหะทั้งหมด